สวัสดีครับณัฐชลันทรนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ EP 1 ของนัทนะครับ วันนี้เราจะไปกันที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ เรามี mission ที่ว่าแต่งตัวตาม Pride Month ใน 3 ลุคงบ 300 บาท จะได้ประมาณไหน ไปดูกันเลย Pride Month คืออะไรแล้วทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญด้วยนะครับ ความสำคัญที่แท้จริงของ Pride Month และ PRIDE Parade คือ ความเท่าเทียมของมนุษย์ที่ทุกคนล้วนมีสิทธิ์ที่จะได้ใช้ชีวิตตามใจต้องการนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เห็นว่าทั่วโลกเนี่ยต่างรณรงค์ในเรื่องนี้มากนะครับ อย่างเช่นล่าสุดนะครับ อย่างแบรนด์ชั้นนำระดับโลกอย่าง Calvin Klein Nike Converse Versace และ IKEA เนี่ยต่างก็ออกคอลเลกชันพิเศษสำหรับ Pride Month มาโดยเฉพาะด้วยนะครับ MV นะครับ Music Video ของสาว Taylor Swift นะครับ ซึ่งหากถ้าเราได้ชม MV ตั้งแต่แรกเนี่ย เราจะพบรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะครับภายใน MV ที่เกี่ยวกับ LGBT ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านสีรุ้งนะครับที่มีสีสันมากมายเป็นสัญลักษณ์นะครับ บรรดา LGBT นะครับในมิวสิกวิดีโอหรือแม้ฉากแต่งงานของคู่รักชายชายเนี่ยก็อยู่ใน MV นี้ด้วย ซึ่งเป็น MV ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเสื้อผ้า วันนี้ก็จะเป็น mission ที่เราบอกไปก็คือแต่งทั้งหมด 3 ลุคด้วยกันธีม Pride สีสันสดใส ม่วงเขียวเหลืองฟ้าต่างๆกันแหละ6สีอ่ะนั่นแหละ ตามธีม Pride แล้วก็เราไปดูกันว่าเสื้อผ้าที่เราเลือกในวันนี้เราจะแต่งได้สไตล์ประมาณไหนบ้างใน 3 ลุค300 บาท
ตอนนี้ก็มีงบให้ 300 บาทนะคะ
300ทำอะไรได้บ้างเนี่ย300อ่ะมี 300 บาทนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะซื้ออะไรได้บ้างใน3ลุคนะครับ โอเคไหม
ไหน
แต่งตัวดูเหมือนหนาวมาก ชุดที่เลือก
เอาไม่รู้หรอว่าเราอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ยญี่ปุ่นเหรอ
อันนี้เป็นสไตล์อะไรอะคะ
สไตล์กูเองเนี่ย อ๋อ10 เบอร์
10 บาท ตัวละเหรอ
ตัวละ
เฮ้ย ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
20 บาท
ได้กี่ตัว
2 ตัว
ตอนนี้เหลือตังค์เท่าไหร่
200 80
ฮะ
280
280ได้ไปแล้วเสื้อผ้าเซ็ตแรก
แต่ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อน เดี๋ยวลองไปดูร้านอื่น
เออ ไป
ร้านแรกเท่าไหร่วะ
แล้วละ20
ร้านแรก20 บาท ร้านนี้50 บาท
70
70 บาท เหลือ230 บาท
เฮ้ยยังเหลือเยอะอยู่เลยอ่ะอันนี้ได้ชุดแรกผ่านแล้วใช่ไหม
เออ เออเออเออใช่ใช่
ไปดูชุดที่สองกัน
ชุดสองนี่คิดว่าน่าจะแบบเอาเป็นโทนสีเหลืองบ้างดีกว่า
โอเค
มันจะได้ดูแบบแตกต่าง
5 บาทค่ะ
ร้านเจยุย
หาเจ๊ยุ้ย5 บาท
แต่มันจะเกินงบอะ800อะ
<laughs> อันนี้ใส่ไปไหนได้บ้างคะเนี่ยเออ
ที่ไหนราชการ
ใส่ไปแบบซื้อโจ๊กตอนเช้าก็ได้ แดง
ก็เสื้อเด็ก
มันมีสีแดงไหมในธงอะ ถ้าสีแดงน่าจะหาง่าย
ฮะ เออเปลี่ยนไหม
ฮะ
เปลี่ยนจากเหลืองเป็นแดงไหม
โทรศัพท์ไปไหนล่ะ โอ้
อ้าว
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดีๆอยู่ในนี้
อ๋อโอเค
แดงเหลืองฟ้าส้มเขียวม่วง
20 บาทเองครับ ใส่ได้ครับ ราคาถูกครับ
เอา
เอานางเอาแล้วค่ะ
<laughs> เอวได้ไหมวะ เป็นวิธีการวัดเอวแบบว่า
ไหนวัดเอว
เท่าไหร่ครับที่ใส่
ประมาณ30มีสายวัดด้วย วัดไม่เป็น
เอวดีไหมเอวดีไหม
เอวดีมาก
ค่าเท่าไหร่คะ
10 บาท
เฮ้ย
เฮ้ยดูดิคือแบบเยอะแล้วว่าตอนเนี้ย
อืม
อันนี้ชื่อร้านอะไรครับ ร้านแววร้านพี่แวว
ร้านแววร้านพี่แววนะคะค่ะ
ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ ตอนนี้เหลืองบอยู่200อีก10 บาท
210 บาท
เฮ้ย
แล้วเหลืออีกชุดหนึ่งใช่ไหม
เหลือชุดหนึ่ง เอ้ยแต่ชุดนี้ยังไม่ได้เสื้อเลย
อ๋อยังไม่ได้เสื้อไปไปไป
ใช่ อันนี้ก็ได้กางเกงส้มแล้วเดี๋ยวเราจะหาเสื้อแมทอยู่น่าจะเป็นแบบโทนส้มแดงอะไรเงี้ยมันจะได้ไปทางเดียวกัน
อืม อืม
เพราะกางเกงเรียบแล้วไงแต่ว่าหาเสื้อที่มันเป็นลายก็ได้
อ๋อ
เจอพี่จูเนียร์ผูกเขียวไปแล้ว
ประกาศ ถ้าเจ้าของรถ
มองไม่เห็น
สีขาวหมายขวางทางเข้าออก
ไปถ่ายรูปได้ไหมอ่ะ
กรุณามาขยับรถของท่านด่วนค่ะ
จะต้องแบบเราตามเขาไปปะ
ประกาศ ถ้าเจ้าของขวางทางเข้าออก
สวัสดีค่ะเอ๊ะ
เฉยๆร้านนั้นดีโอเคขอบคุณค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
พี่เขาบอกร้านนั้นดี
เอาไปดูร้านนั้นดูร้านนั้น
15 บาท
ถูกไหม
เสื้อยืด US 15 บาท
อันนี้ดูน่าสนใจ
น่ารักอ่ะ
ได้แล้ว
ราคาเท่าไหร่คะทั้งหมด
30 บาท
เสื้อหนึ่งตัว
ตัว เหลือ180 บาท สองชุดแล้วนะเนี่ยยังเหลือเงิน
อืม สุดยอดอ่ะ
กูจะกินแกงหอย อีกก้าสันลอ เมื่อกี้เหมือนเห็นของลาคอสเนี่ยของลาคอส ดูดิ
อืม
ลาคอสก็มี นี่จ้า เกรฮาวจ้ะ เกรฮาว80 บาท น่าจะได้
โทนฟ้าใช่ไหม
โทนฟ้า จริงๆต้องเลือกอ่ะจริงๆก็เจอของดีเยอะ
อืม
นี่คือหายีนได้คือจบแล้วนะ เอาอันนี้ก่อนละกัน อย่างน้อยได้เสื้อละ
ตอนนี้เหลือเงินเท่าไหร่คะ
105 บาท
105 บาท
เหลือเงิน105 บาท
มันก็จะเกินงบนะจ๊ะ
เสียใจ เลยดูก่อน
เอาไปครึ่งตัวได้ไหม
ฮะครึ่งตัว
กรรไกรมาตัด
ครึ่งตัวร้อย ก็ใส่นะ มีความเครียด
อันนี้ตัวเท่าไหร่อ่ะเกินงบเปล่า
100 เดียว
มีต่อราคานะคะขอ80ได้ไหม80ได้ไหมคะช่วยโปรโมทร้านพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่ออะไรเร็ว
โปรโมทร้านพี่อะเนอะร้านขายดีอยู่
โอ้ยแรงมากไม่ต้องโปรโมทหรอกร้านพี่ขายดีอยู่แล้ว
วิแรง เออ
80ไหม80ได้ไหม
กำไรป้าน้อยมากเลยเนี่ย
80เหลือตังค์ไปซื้อของ
น้องๆน่ารัก
ได้ไหมคะ80ได้ไหม คุณป้าจะเก็บหรือว่าคุณป้าจะหยิบเงินทอน
<laughs>
ขอบคุณครับ
โอ้
ชื่อร้านอะไร
ยป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อร้านอะไร
ร้านพี่จีน
ร้านพี่จ
ร้านพี่จีีนนี่มีขายเสื้
น ขายทุกวันใช่ไหมครับ จันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์ร้านพี่จีน
อผู้หญิง ร้านพี่จีน
อะไรนะครับ
พระเครื่อง
อ๋อพักเครื่องอ่ะพักเครื่อง
พระเครื่องก็มา
จันทร์ถึงศุกร์เหมือนกัน
จันทร์ถึงศุกร์ร้านพระเครื่อง
อันนี้ร้านพี่อะไรครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
น้องติ๊กพักเครื่องค่ะ
อะไรนะ
อะไรนะครับ
น้องติ๊กพักเครื่อง
น้องติ๊ก
น้องติ๊กพระเครื่อง
น้องติ๊กพักเครื่อง
จันทร์ถึงศุกร์ที่นี่เขาไม่ยอมแก่กันหรอก
จันทร์ถึงศุกร์
<laughs>
พี่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
เหลือเงิน25 บาท อันนี้ไหม
แว่นนี้เท่าไหร่
20 บาท
ไอ้ยะ
เอาวันนี้แหละ
พอดีงบ อ๋อ
เหลือ5 บาท
เหลือ5 บาท
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP 1นะครับวันนี้ก็สนุกมากเลยได้มาทำอะไรใหม่ๆแปลกๆในการช้อปปิ้งที่แบบว่าต้องมี mission ในการเลือกชุด3ชุดเลยก็สนุกมากแล้วก็อยากให้เพื่อนๆลองมา ที่ตลาดปัฐวิกรณ์ดูนะครับเผื่อจะได้ไอเดียการช้อปปิ้งแต่งตัวนะครับเหมือนที่นัดมาในวันนี้นะครับในธีมไทยนั่นเองก็ฝากทุกคนนะครับฝากติดตาม EP นี้แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากชม EP ต่อๆไปของนัดด้วยนะครับก็จะทำอะไรกันนั้นก็ฝากติดตามดูกันได้นะ